ผู้นำฝ่ายค้าน ลั่น ไม่ได้เกรงใจรัฐบาล เร่งซักฟอก มาตรา หนึ่งห้าสอง ต้นเมษายน โวย ข้อมูลเพียบ ผู้นำฝ่ายค้าน เมินถูกกล่าวหา ไร้น้ำยา ลั่น ไม่เกรงใจรัฐบาล เร่งซักฟอก มาตรา หนึ่งห้าสอง ต้นเดือนเมษา โวย ข้อมูลเพียบ ชี้ปมทักษิณ ถ้าพบเอื้อประโยชน์ รัฐบาลต้องรับผิดชอบ ที่รัฐสภา นายชัยธวัฒน์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี ฝ่ายค้านอาจจะไม่ยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจรัฐบาล ซึ่งถูกมองว่าฝ่ายค้านแผ่วลง ว่าไม่หรอก ที่ผ่านมาฝ่ายค้านคุยกันว่าให้แต่ละพรรคไปเตรียมข้อมูล อภิปรายตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว เพียงแต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ จะยื่นหรือไม่เมื่อไหร่ โดยตนหารือแกนนำประชาธิปัตย์ บางท่านถึงกับพร้อมให้การยื่นอภิปราย ซึ่งมีแนวโน้มว่า โดยต้องรอแกนนำหารือกันในวันนี้ คงจะมีการคุยกัน อย่างไม่เป็นทางการ ก่อนจะมีการประชุมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ สัปดาห์หน้า เพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน ในส่วนของความพร้อมของพรรคก้าวไกลนั้น สสที่อยู่ในกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาร่างพรบงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะพร้อมอภิปรายรัฐบาล อย่างน้อยก็อภิปรายแบบไม่ลงมติ ตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ส่วนระยะเวลาน่าจะเป็นช่วง หลังวุฒิสภาอภิปราย น่าจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษา ก่อนปิดสมัยประชุมสภา เมื่อถามว่าข้อมูล มีไม่สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ใช่หรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่า เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน ขณะนี้ตนยังไม่ได้คุยกับทุกพรรค หารืออย่างเป็นทางการ ก่อนยืนยันว่าไม่แผ่ว ไม่ได้เกรงใจรัฐบาล ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้อมูล ปัญหาของการบริหารของรัฐบาลมีเยอะ เพียงแต่ข้อมูลด้านการทุจริต ในระดับที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องขอไปดูก่อน ปัญหาก็คือตอนนี้รัฐบาลแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลย ซึ่งเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง ว่าในการแก้พรบงบประมาณ โดยที่สาระสำคัญแทบไม่ได้เปลี่ยน ทำให้หน่วยงานราชการเสียโอกาสในการเบิกจ่าย เมื่อถามถึงกรณี นายแพทย์วรงค์ระบุก้าวไกลไม่สามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ ถึงขั้นไร้น้ำยา นายชัยธวัฒน์กล่าวว่า เราได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ตนคิดว่าเราก็ทำงานตามมาตรฐานเดิม คงไม่มีเรื่องที่ต้องไปเกรงใจ หรือออมมือให้ใคร เมื่อถามถึงกรณีทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลอ้างว่า เตะแต่ขบวนการ แต่ไม่แตะบุคคล จะทำให้ไม่ตรงจุดหรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่า แต่ที่ขบวนการยุติธรรมถูกต้องแล้ว เพราะเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล ที่ผ่านมาเราก็นำกฎหมายและระเบียบ รวมถึงประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องในการพักโทษ มาถามรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ได้คำตอบ เรื่องนี้ก้าวไกลเกาะติดอยู่ ต้องถามรัฐบาลถูกแล้ว ถ้ามีเอื้อประโยชน์โดยมิชอบ รัฐบาลต้องรับผิดชอบ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลเตรียมประเด็นอะไรไว้ นายชัยธวัฒน์ยิ้ม พร้อมกล่าวว่าเยอะครับ ใจเย็นๆ เมื่อวานคัดไว้เต็ม กระดานจนต้องคัดออก โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ ต้องรอติดตามนะคะว่า จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเดือดหรือเปล่า แต่เชื่อว่าดูเดือดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ